สวัสดีค่ะ ร้านสมยศเจริญยนต์นะคะ รอบนี้ติ๊กเดินทางมารับสินค้าคือจะเป็นตัวเครื่อง และโครงรถไถนาเดินตาม โครงรถไถนาเดินตามที่มีรอบนี้จะเป็นตัวกระทิงแดง KS72 ตัวบิ๊กจิ๋วมิเลเนียม 2000 นะคะ วันนี้ไม่ได้นัดหมายเลยในการไลฟ์สด คือเรียลไทม์เลยค่ะ มารับสินค้า โครงที่ ติ๊กได้เข้ามาใหม่รอบนี้นะ จะมีตัวเดิมๆเลย มีพี่ๆหลายท่านที่สนใจโครงบิ๊กจิ๋ว มิเลเนียมสภาพเดิมๆนะคะ โครงกระทิงแดงสภาพเดิมนะ รอบนี้มีเข้านะคะ เครื่องเป็นเครื่อง RT 110 ไฟใหญ่นะ ตัวพัดนะคะ เข้าใหม่นะ รอบนี้สินค้าจะมีเข้า จะถึงร้านประมาณวันพุธนี้นะคะ เดี๋ยวติ๊กต้องมีลงไปเก็บสินค้าเพิ่มเติมอีก หากมีพี่ๆท่านใดสนใจนะ แล้วก็จะเป็นตัว RT 120 นะคะ ตัว ZT ไดสตาร์ท 155 ค่ะในติ๊กซีนไว้อาจจะมองไม่เห็น แล้วมันมืดแล้วด้วยพอดีเดินทางหลายจังหวัดค่ะ รอบนี้ส่งสินค้าให้ลูกค้าที่อยู่ฝั่งลาวด้วยที่มุกดาหาร และติ๊กก็เดินทางรับสินค้ากลับด้วย มีลูกค้า turn เครื่องกับโครง ร้านรับ turn เครื่องนะคะ turn โครงนะ แต่คราวนี้ต้องขอดูสภาพด้วย ราคาจะขึ้นอยู่กับสภาพสินค้าของแต่ละ ท่านนะคะ มีพี่ที่จะ turn 155ถ้าต้องการ turn 155 พี่ต้องส่งรูป เครื่องและส่งคลิปมาให้ติ๊กดูนะ นี่ค่ะ ตัว 110 นี่เพิ่งเข้ามาใหม่เลย ตัวนี้เป็นตัวพัดนะคะ จะไม่ใช่ DI นะ บิ๊กจิ๋วมิเลเนียมรอบนี้ติ๊กจะไม่ได้ทำสีนะคะ เป็นสภาพเดิมๆเลย ตัวทำสีจะมีอยู่ที่ร้านอีก 2 ตัว แต่กำลังทยอยทำอยู่นะคะ ส่วนตัวที่แล้วที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วคือหมดแล้ว นี่ติ๊กไปบ้าน <laughs> ในหน้ามาแล้วเขาให้ข้าวมาด้วย <laughs> มีข้าวด้วยเป็นของแถม หากสนใจตัวไหนนะคะ แจ้งได้เลย รุ่นนี้จะขายเป็นตามสภาพหมดเลยนะคะ ก็คือสภาพเครื่องสภาพโครงยังดีอยู่นะ มีทั้งล้อเหล็กและล้อยางนะคะ แต่ล้อยางจะเป็นล้อตามสภาพนะ ตัวกระทิงแดงจะเป็น KS72 ค่ะ ร้านส่งสินค้าจริงนะคะ ติ๊กเดินทางเองนะ เพิ่งจะไปส่งของมาเมื่อวานกับเมื่อเช้านี่เอง คือเดินทางเหนื่อยมากเดินทางหลายวัน เมื่อเช้าที่ลงคลิปไปแล้วรอบนึงจะเป็น ช่วงที่รับสินค้ายังไม่เต็มรถนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเดินทางต่อ อันนี้ให้ดูคร่าวๆ รอบนี้สยาม จะมี1ตัวนะคะ กระทิงเงินไม่มีค่ะ <laughs> กระทิงเงินไม่มีพี่มีแต่กระทิงเหล็กแต่กระทิงเหล็กยังไม่ได้เอาเข้าค่ะเพราะว่าคนใช้น้อย แหมอยู่จังหวัดอะไรเนี่ยมีกระทิงเงินด้วย มีกระทิงแดงนี่แหละค่ะลิโพไม่มี <laughs> กระทิงแดง KS72 ค่ะ วิ่งหลังถนนนี่ใช้งานได้ดีเลยชัยนาทนครสวรรค์ใช้กันเยอะนะ ถ้าพี่อยากได้เดิมอ่ะ ติ๊กเน้นเดิมเลย เมื่อเช้าเห็นหน้าแม่ค้าไปแล้ว อยู่ในคลิปคราวนี้ตอนเย็นไลฟ์สดไม่ต้องเห็นหรอกเนาะ สภาพแม่ค้านี่สุดแล้วอะ ทั้งปีนทั้งขึ้นของทั้ง ส่งของคือหลายอย่างมาก หากสนใจนะคะตัว ZT 155 สภาพ 90% นะมันมืดอะมองไม่เห็นอะ สยามเริ่มต้นเท่าไหร่พร้อมล้อ ตอนนี้มี FCD นะคะพี่แต่ว่ายังไม่เสร็จเรียบร้อยเลย FCD จะอยู่ที่ 18,500 แต่ถ้าเป็นสยามตัวแรกที่ติ๊กลงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะขายไปแล้วค่ะหมดแล้วด้วย คือพยายามเอาตัวสวยๆเข้าสภาพดีๆเข้าแต่ว่ามันหายากอะ ตอนนี้ติ๊กยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่ค่ะยังไม่ได้กลับบ้านเลย คือบางทีลูกค้าตี turn สินค้าอย่างเงี้ยค่ะเราต้องไปดูสภาพสินค้าของลูกค้าด้วยแล้วก็ ต้องไปดู รายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องเกี่ยวกับโครงและเขาจะตี turn กับตัวไหนของเราแต่รอบนี้มีตี turn แค่ตัวเดียวค่ะก็คือตี turn เครื่องกับเครื่องนี่แหละ เดี๋ยววันที่18โอเคเดี๋ยวเราเห็นหน้ากันนิดนึงคือวันที่18เดี๋ยวติ๊กจะเดินทางอีกรอบนึงไปที่อุตรดิตถ์ซึ่งไปอุตรดิตถ์ พิษณุโลกอุตรดิตถ์สุโขทัยซึ่ง3จังหวัดเนี้ยจะเป็นที่ลูกค้าเอาเครื่องก็คือตี turn เครื่องที่ร้านกับเอาเครื่องลูกค้าตี turn กลับมาคราวนี้ค่ะหากมีลูกค้าท่านใดที่สนใจเครื่องแล้วก็โครงของที่ร้านจะตี turn กันก็ได้นะคะแต่คราวนี้ต้องดูสภาพว่าสภาพเป็นไงหากสนใจนะคะสมยศเจริญยนต์เดินทางทุกจังหวัดเลยค่ะถ้าเป็นลาวติ๊กจะมีขนส่งที่จะวิ่งข้ามไปก็คือเราติดต่อขนส่งมารับสินค้าที่ร้านเสร็จแล้วขนส่งวิ่งส่งข้ามไปถึงบ้านแต่ที่จะวิ่งข้ามก็คือจะมีแค่สวรรณเขตแต่ว่าเราสามารถส่งมาได้ทุกเมืองเลย ค่าขนส่งขึ้นอยู่กับระยะทางเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องราคาเราต้องมาคุยกันนอกรอบเนาะพูดในนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากแต่ละเมืองแต่ละพื้นที่มันจะไม่เหมือนกันส่วนในประเทศไทยถ้าไม่ได้ไกลมากอย่าง เมื่อเช้ามีลูกค้าโทรมาจากจังหวัดตากอยากได้เครื่อง140เพราะ140ติ๊กเหลือแค่ตัวเดียวจะเป็นตัวไฟเล็ก ถามว่าส่งลูกค้าได้ไหมส่งได้แต่คราวนี้ถ้าอยู่ในตัวเมือง จังหวัดตากมันก็ยังพอได้ค่ะติ๊กยังพอวิ่งไหวแต่ถ้าไปแม่สอดอะเคยไปแล้วครั้งนึงคือระยะทางมันไกลมากแล้วยิ่งตอนนี้ค่าน้ำมันมันเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็มันแพงขึ้นคือพูดง่ายๆว่าค่าขนส่งมันจะแพงขึ้นถ้าลูกค้าไหวเราพร้อมเดินทางแต่ถ้าไกลกว่านั้นติ๊กเดินทางไม่ได้จริงๆถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ลูกค้าอยู่อำเภอ อะไรเงาสักอย่างอ่ะติ๊กจำไม่ได้ คือมันไกลออกไปจากแม่สอดอีกอ่ะคือเราเดินทางไม่ได้จริงๆคือติ๊กไม่คล่องเกี่ยวกับเส้นทางก็เลยไม่สามารถเดินทางได้แต่ถ้าเป็นลำปางเป็นอุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรนครสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะยังเดินทางได้อยู่ถ้าเป็นภาคใต้ติ๊กก็เดินทางได้ถึงประจวบ ถ้าจะเป็นจังหวัดที่เลยไปจากนี้อย่างชุมพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะติ๊กจ้างขนส่งเอกชนทั้งหมดเลยแต่คราวนี้ต้องมาดูว่า ลูกค้าต้องการเครื่องหรือโครงรุ่นไหน แล้วก็140นะคะไดสตาร์ทลูกค้าที่ติดต่อเข้ามาหลายๆท่านเลยติ๊กพยายามหาสินค้าที่มันสภาพพร้อมใช้งานแล้วก็สวยๆให้อยู่นะตอนนี้ยังหาไม่ได้เลยเพราะว่ามีเข้ามามันก็ถามว่าสวยไหมมันก็ไม่ได้สวยแต่คราวนี้เครื่องมันต้องเดิมไงถ้าเกิดว่ามันมีการเปิดตรงไหนเงี้ยแต่ละจุดน่ะติ๊กก็จะไม่ได้เอาเข้าเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ารอได้นะอดใจรอนิดนึงแต่ถ้า ZT 155เนี่ยหลังรถมีอยู่นะคะตอนนี้ก็คือ ZT 155ที่ติ๊กแจ้งไปมีลูกค้าโทรมาแล้วติ๊กแจ้งว่า ZT 155จะเข้าตอนนี้เอาเข้าแล้วนะคะแต่ว่ายังไม่มีใครตัดสินใจเนาะเพราะว่าของยังไม่ถึงร้านถ้าของถึงร้านแล้วติ๊กล้างทำความสะอาดคือไม่ต้องทำอะไรมากเลยล้างทำความสะอาดแล้วขายได้เลยเพราะว่าตัว mark โรงงานมันยังอยู่ตรงมูเล่ยังอยู่ตรงจุด mark ทุกจุดของเครื่องยังอยู่ยังไม่ได้มีการขยับอะไรทั้งสิ้นก็คือเครื่องสภาพ 95% ถ้าเกิดสนใจนะคะ ZT 105ตัวนี้ติ๊กตั้งราคาไว้ 47,000 47,000 ถ้าเกิดว่าลูกค้าตัดสินใจส่งได้เลยแต่คราวนี้ส่วนต่างค่าส่งเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีเพราะว่าติ๊กเดินทางก็มีค่าใช้จ่ายเพราะติ๊กเดินทางมาตั้งแต่วันศุกร์และศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์อย่างเงี้ยคือเราเดินทางหลายวันเดินทางส่งของเสร็จแล้วกลับไปบ้านเสร็จลูกค้าจะเอาสินค้าเตรียมเอาสินค้ามาเพื่อที่จะมาส่งอีกแล้วก็ตี turn อีกเดินทางไปเดินทางมาคือมันมีค่าขนส่ง พอสมควรค่ะแต่ระยะทางของพี่ๆแต่ละท่านนะที่อยู่จังหวัดไหนเราก็มาคำนวณกันว่าค่าขนส่งประมาณที่เท่าไหร่แล้วร้านลดให้ลูกค้าได้เท่าไหร่คราวนี้เรามาคุยรายละเอียดกันร้านอยู่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะคะสมยศเจริญยนต์กระทุ่มแบนสมุทรสาครสามารถติดต่อได้ที่เพจสมยศเจริญยนต์ YouTube สมยศเจริญยนต์ TikTok สมยศเจริญยนต์แล้วก็ IG สมยศเจริญยนต์สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางเลยเบอร์โทรติดต่อนะคะ 0801101128 560 แล้วก็ 0659307563 ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะติดต่อมาได้เลยค่ะโอเคค่ะวันนี้มันมืดแล้วเนาะมองก็ไม่เห็นด้วยเห็นหน้าแม่ค้า แล้ว วันพุธติ๊กจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งเครื่องแต่ละตัวอาจจะมีการรีวิวตอนกลางคืนเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าตอนวันติ๊กอาจจะไม่มีเวลาอาจจะต้อง ช่วยช่างในการเก็บรายละเอียดของเครื่องโครงแล้วก็มีการส่งสินค้าในบางตัวที่ยังติดค้างในการขนส่งอยู่ที่ติ๊กยังวิ่งส่งได้ไม่ครบเนาะหากมี ข้อสงสัยอะไรโทรมาค่ะ เรามาคุยรายละเอียดกัน add ไลน์ก็ได้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มืดมาก